สวัสดีค่ะ ดิฉัน Preeyaporn Lekuthai นะคะ วันนี้นะคะเราได้มา อัดวิดีโอกันนะคะ กลางทุ่งนะคะเผอิญว่ามีการรังวัดที่ดินกันนะคะ เราก็เลยได้เข้ามาแล้วก็ได้บรรยากาศท้องทุ่งนะคะ ด้านหลังนี้น่าจะเป็น แปลงปลูกถั่วนะคะ น่าจะเป็นแปลงปลูกถั่วเหลืองนะคะ ที่เกษตรกรได้ทำการปลูกไว้นะคะ ซึ่งถั่วเหลืองของพื้นที่ของอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยแห่งนี้นะคะ ก็ถือว่า เป็นผลผลิตที่ดีมีคุณภาพนะคะ เพียงแต่ว่า สภาพภูมิอากาศไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะคะทำให้เกษตรกรเนี่ย เลิกที่จะปลูกกันไปเยอะมากนะคะ เดี๋ยวดิฉันให้ดูด้านนี้นะคะจะเป็น แปลงปลูกอ้อยนะคะ เป็นปลูกอ้อย1แปลงแล้วก็เป็นปลูกถั่วอีก1แปลงนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือฤดูนี้เป็น เขาเรียกว่าต้นฤดูฝนนะคะ ถ้าเป็นชาวนาก็เรียกว่าเป็นการปลูกข้าวนาปีใช่ไหมคะแต่สำหรับชาวไร่ก็คือการปลูกถั่วเหลืองถั่วเขียวพื้นที่นี้นะคะ โดยเฉพาะถั่วเหลืองเนี่ยจะนิยมมากแต่ถ้าเก็บเกี่ยวถั่วเหลืองแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะใส่ถั่วเขียวหรือจะใส่เป็นข้าวโพดใส่เป็นฝ้ายนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นผลผลิตอีกฤดูกาลหนึ่งนะคะทำได้สองอย่างนะคะ ถ้าเป็นแล้งไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีน้ำช่วยเขาก็จะไม่ได้ผลผลิตนะคะสำหรับในวันนี้นะคะก็จะบอกว่าธรรมชาตินะคะ เอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับผู้คนมากมายนะคะ สิ่งหนึ่งที่ผู้คนควรระลึกนึกถึงก็คือการขอบคุณธรรมชาตินะคะ ดินฟ้าอากาศที่อำนวยอวยพรให้เรามีผลผลิต มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตใช่ไหมคะ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตก็คือทำให้เราเนี่ยมีกินมีใช้มีความสุขภายในครอบครัวใช่ไหมคะ มีรายได้จากการทำผลผลิตนี่ใช่ไหมคะ มีรายได้เข้ามาเราก็มีเงินที่จะจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้า มีเงินที่จะทำให้เรามีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีความสุข ก็ต้องรู้จักสำนึกในบุญคุณทุกสรรพสิ่งนะคะ ทุกสรรพสิ่งอำนวยอวยพรให้เราใช่ไหมคะเนี่ยนะคะ อย่างดิฉันยืนไลฟ์อัดวิดีโออยู่เนี่ยนะคะ ก็คือมีลมพัดมาให้ความเย็นสบายกับเราใช่ไหมคะ เราก็จะต้องตอบแทนเขาด้วยการ ขอบคุณในสิ่งที่เขาเอื้ออำนวยกับเรานะคะ ก็อยากให้ทุกคนรู้จักขอบคุณในทุกสรรพสิ่งนะคะ อยู่กับธรรมชาติด้วยความสุขนะคะ ไม่เอาความทุกข์เข้ามานะคะ ถ้าคุณมีทุกข์คุณก็ต้องรีบสลัดความทุกข์นั้นออกไปนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเรียนรู้ได้นะคะ ก็คือการนำทุกข์ที่มีอยู่นะคะ ในทุกๆความทุกข์ของเราเนี่ย ให้เรารีบสลัดออกไป สลัดออกไปโดยยังไงคะ ถ้าตามกฎของจักรวาลและกฎแห่งแรงดึงดูดที่ครูสิตาได้สอนไว้ก็คือลุกขึ้นมาเต้น สร้างความสุขให้ตัวเอง สร้างความร่าเริงเบิกบานให้ตัวเองนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนนะคะ ก็เข้าไปเรียนรู้ มหากาพย์ 21 วันนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคุณก็จะต้องทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ ถ้าสิ่งที่ครูสิตาสอนก็คือวันแรกให้เราขอบคุณร่างกายของเรา ขอโทษร่างกายเราก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณร่างกายของเราใช่ไหมคะ เราก็ต้องขอบคุณในทุกสรรพสิ่ง แต่ที่เราลืมไม่ได้เลยคือร่างกายของเราที่เขาอยู่กับเรา เขาอยู่คู่กับเราเป็นเพื่อนกับเราทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมีเขาเนี่ยให้คุณประโยชน์กับเรามากมาย เราต้องให้สิ่งดีๆกับเขา ขอโทษเขาเสียว่าเราใช้งานเขามาหนักหนามากมาย สร้างความทุกข์ สร้างความปวดหัว จนกระทั่ง มีอาการบางคนเนี่ยนะคะ เครียดจนกระทั่งลมขึ้นในกระเพาะใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีอาการเขาเรียกว่า คลื่นไส้อาเจียน ลมในกระเพาะมันจะตีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ขอโทษเขาเสียต่อไปนี้ฉันจะเป็นคนใหม่ ฉันจะเป็นคนที่คิดดีไม่ทำให้เธอเครียด ไม่ทำให้เธอปวดหัวนะคะ ถ้าเราคิดดีแล้วเนี่ยร่างกายเราดีใช่ไหมคะ โรคภัยไข้เจ็บจะไม่ถามหาคุณนะคะ เหมือนอย่างดิฉันตั้งแต่ได้เรียนรู้กฎจักรวาลและกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ ไม่เคยป่วย ถ้าเรารู้สึกว่าเราปวดหัวเราเวียนหัวปุ๊บ เราก็รีบลุกขึ้นมาเลยนะคะ เต้นหาความสุขในร่างกายของเรา ร้องเพลงก็ได้ อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีความสุข เปลี่ยนอิริยาบถของเราเสีย แล้วเราจะพบว่าสิ่งนั้นมันทำให้เราดีขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ออกไปจากท้องทุ่ง ทุ่งนาลาเวนเดอร์นะคะ ที่ครูสิตาได้พูด ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รับอากาศเย็นๆด้วยกันนะคะ